ท่ามกลางความเงียบงันของผืนป่าดิบชื้นที่กินอาณาเขตกว้างขวางเลียบตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา อันเป็นเขตที่ผู้คนไม่ค่อยจะย่างกรายเข้าไปบ่อยนัก มีเพียงเสียงจักจั่นเรไรที่ระงมไปทั่ว ราวกับกำลังบรรเลงเพลงแห่งความตาย สลับกับเสียงลมหายใจของผมที่เริ่มจะหนักหน่วงขึ้นทุกที เมื่อเท้าของผมก้าวเหยียบย่ำลงบนดินโคลนที่ชื้นแฉะ ภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา จนแสงอาทิตย์แทบจะส่องลงมาไม่ถึง ผมที นักประวัติศาสตร์ผู้บ้าคลั่งในอดีตกำลังตามรอยตำนานที่ไม่เคยถูกจารึกไว้ในหน้ากระดาษใดๆ ตำนานของปราสาทร้างที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผมได้ใช้เป็นจุดพักแรมเมื่อคืนก่อน ถึงความเฮี้ยนของมันที่กินขาดทุกผืนป่าดงพงไพรในแถบนี้ ผมใช้เวลาเกือบสองสัปดาห์ในการค้นหาข้อมูล สัมภาษณ์ชาวบ้าน และแกะรอยจากแผนที่โบราณที่เก่าคร่ำคร่าจนเกือบจะเลือนราง ผมได้ยินเรื่องราวมากมาย บ้างก็ว่าที่นั่นเป็นปราสาทของเจ้าชายผู้หลงรักหญิงสามัญชน จนนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม บ้างก็เป็นที่กักขังวิญญาณของผู้ที่ถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดในสงครามชายแดนครั้งเก่าก่อน เรื่องเล่าเหล่านั้นกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นในตัวผมให้ลุกโชน ราวกับมีบางสิ่งกำลังเรียกหาผมให้ไปเยือนสถานที่แห่งนั้นให้ได้ ในที่สุดผมก็ได้ลุงคำ ชายชราผิวกล้านแดด ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้า แต่แฝงแววบางอย่างที่ผมไม่อาจจะอ่านออก เป็นผู้นำทางให้ผมสู่จุดหมายปลายทาง การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่รุ่งสาง ลุงคำไม่ได้พูดอะไรมากนักตลอดทาง มีเพียงเสียงฝีเท้าของเราสองคนที่ดังสลับกับเสียงของสัตว์ป่า เสียงของลุงคำที่แปล่งออกมาเพียงไม่กี่คำตลอดการเดินทางนั้น บ่งบอกถึงความไม่เต็มใจอย่างชัดเจน สีหน้าของลุงคำในยามที่มองลึกลงไปในป่า ดูหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ราวกับกำลังมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น ความชื้นในอากาศเริ่มกัดกินผิวหนัง ผมรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก ความเงียบที่ปกคลุมผืนป่านั้นไม่เหมือนความเงียบสงบ หากแต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง ความเงียบที่ดูดกลืนทุกสรรพเสียงเอาไว้จนรู้สึกอึดอัด ผมเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น มันหนักอึ้งจนผมรู้สึกหายใจติดขัด หัวใจของผมเริ่มเต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง หรือเป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาเล่นงานผมกันแน่ หลังจากเดินเท้ามานานหลายชั่วโมง เราก็มาถึงยังจุดที่ลุงคำหยุดชะงัก ลุงคำชี้ไปยังเบื้องหน้าของผมด้วยมือที่สั่นเทา และนั่นคือภาพที่ผมจะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชีวิต มันคือปราสาทเก่าแก่ที่ทรุดโทรมจมดิ่งอยู่ในเงามืดของผืนป่าที่ปกคลุมจนแทบจะกลืนหายไปกับธรรมชาติ ผมมองเห็นเพียงส่วนหนึ่งของกำแพงหินที่ผุพัง และยอดปราสาทที่โดดเด่นตัดกับท้องฟ้าที่เริ่มจะมืดสลัวลงทุกที ราวกับถูกสร้างขึ้นจากความฝันร้าย ปราสาทแห่งนี้ถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวรัดรึงอยู่รอบด้าน ราวกับแขนขาของอสูรกายที่กำลังรัดรึงเหยื่อ มันเป็นภาพที่ทั้งน่าตื่นตาตื่นใจและน่าขนลุกไปในเวลาเดียวกัน ผมรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่แปลกประหลาด ราวกับมีบางสิ่งภายในปราสาทกำลังเรียกหาผม มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งก่อสร้าง แต่เป็นเหมือนประติมากรรมแห่งความเศร้าโศกและเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ผมเอื้อมมือไปสัมผัสก้อนหินเย็นเฉียบที่ประดับประดาด้วยมอสและไลเคน มันส่งความรู้สึกเก่าแก่และโดดเดี่ยวมาถึงปลายนิ้ว ราวกับว่าหินทุกก้อนมีเรื่องราวเป็นของตัวเอง
ความคิดของผมจมดิ่งลงไปในจินตนาการถึงผู้คนที่เคยเดินอยู่ในโถงทางเดินแห่งนี้ เสียงหัวเราะ เสียงกระซิบ เสียงก้องกังวานของพิธีกรรมโบราณ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง แม้ว่าอากาศโดยรอบจะยังอบอ้าวอยู่ก็ตาม ลุงคำยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง ลุงคำไม่พูดอะไรอีกแล้ว ดวงตาของลุงคำเบิกกว้าง ราวกับกำลังเห็นสิ่งที่เกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะมองเห็นได้ ใบหน้าของลุงคำซีดเพือดลงอย่างเห็นได้ชัด ผมพยายามเรียกให้ลุงคำกลับมามีสติอีกครั้ง แต่ลุงคำก็ยังคงไม่ตอบสนอง ผมจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในปราสาทเพียงลำพัง ผมก้าวผ่านซุ้มประตูที่พังทลายลงไปเกือบหมดแล้ว และเดินเข้าสู่ลานกว้างด้านใน ตัวปราสาทดูใหญ่โตมโหฬารกว่าที่ผมคาดไว้มาก ทางเดินและห้องโถงต่างๆ มืดมิดและเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เสียงฝีเท้าของผมก้องกังวานไปทั่วในความเงียบที่หนักอึ้งนั้น ผมลองส่องไฟฉายไปรอบๆ เพื่อสำรวจสภาพภายใน แต่สิ่งที่พบเห็นก็เป็นเพียงซากปรักหักพังและเงามืดที่ทอดยาวเท่านั้น ผมรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นเฉียบที่พัดมาเป็นระยะระยะ แม้จะไม่ช่องทางที่ลมจะพัดผ่านได้ ลมนั้นไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกสดชื่น หากแต่กลับทำให้ผมรู้สึกหนาวสะท้านเข้าไปในกระดูก
ฉันพบห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นหินขนาดใหญ่ที่แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง เมื่อผลักแผ่นหินนั้นออกไป ความรู้สึกเย็นเยือกก็พุ่งเข้าปะทะกับใบหน้าอย่างรุนแรง ราวกับมีลมหายใจเย็นเยือกกำลังพ่นออกมาจากความมืดมิดเบื้องหน้า ภายในห้องนั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยังคงหลงเหลืออยู่บางส่วน ภาพเหล่านั้นบอกเล่าเรื่องราวของความรัก ความริษยา และการทรยศหักหลังที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม เล่าถึงเจ้าหญิงองค์หนึ่งที่ถูกทรยศโดยแม่ทัพผู้เป็นที่รัก ก่อนที่อาณาจักรของเธอจะล่มสลาย และเธอก็ต้องจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวในปราสาทแห่งนี้ ภาพใบหน้าของเจ้าหญิงในจิตรกรรมนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวด ดวงตาของเธอราวกับกำลังจ้องมองมาที่ฉันอย่างมีความใน ขณะที่ฉันกำลังพินิจภาพจิตรกรรมเหล่านั้นอยู่ เสียงกระซิบที่แผ่วเบาก็กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงลมพัดผ่าน แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจนขึ้น และฟังดูเหมือนกำลังเรียกชื่อของฉัน ถาม ถาม ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังฉัน ฉันหันกลับไปมองอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พบใครอยู่ตรงนั้น ฉันเริ่มรู้สึกหายใจติดขัด และหัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำจิตใจของฉันอย่างแท้จริง คืนนั้นฉันตัดสินใจนอนค้างในห้องลับนั้น ฉันเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะสื่อสารกับฉัน หรือต้องการให้ฉันเปิดเผยความจริงบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในปราสาทแห่งนี้ ฉันปูถุงนอนลงบนพื้นหินเย็นเฉียบ และจุดไฟฉายเพื่อส่องไปรอบๆห้อง ฉันพยายามเก็บภาพจิตรกรรมและรายละเอียดอื่นๆที่หลงเหลืออยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในระหว่างที่กำลังบันทึกข้อมูล เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้นมาจากทางเดินข้างนอก คล้ายกับมีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่บริเวณหน้าห้องลับอย่างช้าๆ ฉันพยายามกลั้นหายใจและฟังเสียงเหล่านั้นด้วยความระมัดระวัง เสียงฝีเท้านั้นดูหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หยุดลงตรงหน้าทางเข้าห้องลับอย่างกระทันหัน
ความเงียบงันกลับมาอีกครั้ง และมันก็หนักอึ้งกว่าครั้งไหนๆ ราวกับอากาศถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออก ฉันสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องทำให้ฉันถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว ในขณะที่ฉันกำลังจ้องมองไปที่ทางเข้าห้องลับด้วยความหวาดระแวง ร่างเงาเลือนลางก็ปรากฏขึ้นที่ขอบประตู ร่างนั้นเป็นเงาสีดำทะมึนที่ดูเหมือนผู้หญิงในชุดโบราณ ผมยาวสยาย และมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เธอไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ยืนมองฉันด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ฉันพยายามขยับตัว แต่ก็เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกรีดร้องพยายามจะหลุดออกมาจากลำคอ แต่ก็ติดอยู่ในคอหอย ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบคอของฉันไว้อย่างแน่นหนา ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจฉันจนแทบจะหยุดหายใจ ฉันได้แต่จ้องมองร่างเงาที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความพรั่นพรึง จากนั้นร่างเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆก้าวเข้ามาในห้องอย่างช้าๆ ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเธอ แรงกดดันที่มองไม่เห็นนั้นหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ จนฉันรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว เหมือนร่างกายกำลังจะแตกสลาย และในชั่วพริบตานั้นเอง ภาพความทรงจำมากมายก็พรั่งพรูเข้ามาในรัวของฉันราวกับเขื่อนพังทลาย ฉันเห็นภาพเจ้าหญิงองค์นั้นกำลังยืนอยู่บนกำแพงปราสาทมองดูอาณาจักรของเธอกำลังถูกเผาผลาญด้วยเปลวเพลิง ฉันเห็นภาพการทรยศหักหลัง การต่อสู้ที่ดุเดือด และสุดท้ายก็คือภาพที่เจ้าหญิงถูกแทงด้วยดาบที่ใจกลางหน้าอก เลือดสีแดงฉานไหลอาบพื้นหิน ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ให้ตายอย่างโดดเดี่ยวในห้องลับแห่งนี้ ความรู้สึกเจ็บปวด ความโกรธแค้น และความสิ้นหวังของเจ้าหญิงถาโถมเข้ามาในจิตใจของฉันอย่างรุนแรง ฉันรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของบาดแผลที่ไม่มีวันหาย ความเสียใจที่ไม่เคยจางหาย และความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งที่ไม่เคยเลือนลาง ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นชัดเจนราวกับฉันกำลังยืนอยู่ตรงนั้น และเป็นผู้ที่กำลังประสบพบเจอเรื่องราวทั้งหมดนั้นด้วยตัวเอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกของคมดาบที่แทงทะลุร่าง และรสชาติของเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในปาก ฉันกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แต่เสียงนั้นก็ไม่ได้หลุดรอดออกมาจากลำคอเลยแม้แต่น้อย ร่างเงาของผู้หญิงคนนั้นยังคงจ้องมองมาที่ฉันอย่างเงียบงัน ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะดับวูบไป ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อฉันฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง แสงอาทิตย์ยามเช้าก็สาดส่องเข้ามาในห้องลับผ่านช่องว่างบนเพดาน ฉันรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับถูกทุบตีอย่างรุนแรง หัวใจยังคงเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนยังคงติดตรึงอยู่ในห้วงสำนึกอย่างชัดเจน ฉันไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน ฉันลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเลและมองไปรอบๆห้อง สิ่งของทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิม แต่ความรู้สึกบางอย่างในตัวฉันได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ความสงสัยและความไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ได้ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจและความเกรงขามอย่างลึกซึ้ง ฉันเก็บสัมภาระทั้งหมดอย่างรีบร้อน และรีบออกจากปราสาทพยับแดนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันไม่ได้หันกลับไปมองอีกเลยแม้แต่น้อย ในระหว่างขับรถกลับออกจากพื้นที่นั้น ฉันก็ไม่ได้เปิดวิทยุฟังข่าวสารอะไรเลย ฉันแค่อยากจะให้รถวิ่งออกไปจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และเมื่อฉันกลับไปที่หมู่บ้าน ลุงหมายก็ยืนรอฉันอยู่หน้าบ้านของเขา ลุงหมายไม่ได้ถามอะไรฉันเลย เพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อย ราวกับเข้าใจทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน และในสายตาของฉันที่จ้องมองปราสาทพยับแดนที่ลับหายไปจากสายตา มีเพียงความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า บางครั้งเรื่องราวในอดีตก็ไม่ได้ถูกฝังอยู่แค่ในหน้ากระดาษของประวัติศาสตร์ แต่มันยังคงมีชีวิตอยู่ในความมืดมิดของสถานที่บางแห่ง รอคอยให้ใครบางคนก้าวเข้าไปค้นพบ และรับรู้ถึงความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกซ่อนเร้นไว้ ฉันจะไม่กลับไปที่ปราสาทพยับแดนอีกเลย แต่เรื่องราวที่ฉันได้พบเจอในคืนนั้น จะยังคงติดตรึงอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป เหมือนกับคำสาปที่ไม่มีวันจางหาย และปราสาทพยับแดนยังคงยืนตระหง่านอยู่ณที่แห่งนั้น ริมตะเข็บชายแดน เป็นพยานเงียบแห่งโศกนาฏกรรมที่ไม่เคยหลับไหล และเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าอย่างแท้จริง